สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวดิษฐ์ชาแนลนะครับ วันนี้จะตำบักหุ่งให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ ใส่พริกลงไป หนึ่ง สอง สองกำ ตามด้วยกระเทียมนะครับผม ต่อไปก็ยำ ยำ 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 ยำครับ โอ้โห กระเด็นออกหมดแล้วครับผม ยำต่อไปนะครับ ยำต่อไป ใส่เพิ่มนะครับ รู้สึกว่าความแรงยังไม่พอ นี่เรียบร้อยครับผม ต่อไปมะเขือหยอดหนึ่งครับผม หยอดสอง หยอดสามเข้าไป เอาใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก ต่อไปมะนาวนะครับผม นี่บีบลงไปนะครับผม น้ำเยิ้มๆ แบบนี้นะครับผม อ้าว ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะครับผม นี่สิเบิดแล้วล่ะ กินซุมื้อ ต่อไปผงชูรสนะครับ เทลงไปเลย ปลาแดกนะครับ เหลือส่ำนี้เด้อ เทลงไปเลย นี่ ต่อไปน้ำปลาเหยาะนิดนึง อ้าว ไปซื้อปลาแดกมาใหม่แล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะไม่พอนะครับ เทลงไปเลย นี่ครับ อ้าว คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม ยำ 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 ยำเลยนะครับ นี่ มีการชิมนิดนึงครับผม รู้สึกว่าขาดเหลืออะไร นี่ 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 น่าจะพอดีแล้วนะครับผม อ้าว ต่อไปก็นี่ครับ เส้นมะกอครับผม ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป เส้นมะกอหรือว่าไอ้เม็ดกระถินนะครับผม เห็นแต่เม็ดกระถินนะครับ เต็มอาญะอยู่ นี่ใส่ลงไปครับ ครกเล็กครับ เต็มเลยอาญะ เรียบร้อยครับผม ต่อไปเป็นการยำนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม
Here was a lover. Trust we ain't no amateurs, no. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the
นี่ครับ น่าจะเข้าที่แล้วนะครับผม เรียบร้อย นี่ คลุกเคล้านิดนึง ต่อไปเส้นขนมจีนนะครับ เทลงไปแบบนี้เลย คลุกเคล้า นี่ บางคนก็ไม่ชอบนะครับผม บางคนก็ชอบราดหน้านะครับผม ตำ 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 ตำครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ นี่ยกโป้อีก ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับผม นี่จบเกมครับ ไม่ต้องชิมครับ เรียบร้อย เคาะไปสามที เทจวกลงไปครับผม ดูสีสันนะครับ
เอาช้อนมานำละวะ
เรียบร้อยครับผม ครบครับผม นี่ มาเด้อ มาเด้อ ไผสิมากินก็ได้ กินนำกันเด้อ ไปแล้วครับ ช้อนแรกว่าไงครับ ตักเข้าไปนะครับ เต็มปากเต็มคำ ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะครับผม กุ้งเกิ้งไม่มีนะครับ มีแต่เม็ดกระถินนะครับผม แล้วก็ปลากระป๋องครับ นี่ครับ ทำการกินจ๊บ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  วางบ้างไม่วางบ้างครับ ช้อน เส้นบักหุ่งแทบจะบ่มีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่มีข้าวเหนียวด้วย ปลากระป๋องป๋องหนึ่งครับ นี่ โอ้ รู้สึกว่าจะกินปลากระป๋องกันเยอะนะครับผม ส้มตำก็ตักไปนะครับ นี่มะเขือ ช่วงนี้ก็ดูการกินไปก่อนนะครับผม เอา มาถึงระยะสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ก็เหลือแต่พริกนะครับผม ถือว่าอร่อยไม่น้อย หรือว่าหิวข้าว โอเค ขอบคุณครับผม ฝากติดตามช่องบ่าวดิษฐ์ ชาแนลด้วยนะครับผม ทางยูทูบ ขอบคุณครับผม